โอเคครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเติ้ลทีเรซซิ่งนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำน้องโกมินเป็นรถเชงนะครับผมหรือแบบระเบิดตูดออกมานะครับ เป็นรถชิง1,000 เมตรนะครับดูดิ โอ้โคตรเท่น้องโกมินเรานะครับ ผมก็ นะครับ ก็ทรงก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็ มาระเบิดให้ดูเล่นๆนะครับผมก็แบบทรงวัยรุ่นทรงเชง1,000 เมตรเขาทำกันนะ เนี่ยประมาณนี้ครับผมก็ เบาะก็เป็นเบาะบอยบีดัมนะครับ สั่งกับผมได้นะผมมีใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมรีวิวให้ นะแล้วก็ใส่ถังมิเนียมนะครับผมนี่ มันก็จะเบาๆอย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวดูข้างใต้ นี่ไง โคตรเท่ นะครับผมก็สั่งถังมิเนียมผมก็มีนะสั่งกับผมได้ ครับผมอะไรที่รถผมมีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะบอยนะครับเบาะ NRC ก็มีนะครับ แต่เบาะป้อมผมยังไม่มีนะ แล้วก็มีชุดหน้าดำผมมีหมดนะครับผม ท่อโบ้ผมยังไม่มีนะ โชคพอตมีนะครับผมอะไร น็อตอาร์มดุมย่อมีนะครับผม นะครับผมก็สั่งผมได้นะครับ ก็ ใครอยากให้รีวิวตรงไหนก็คอมเมนต์มานะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปกล่องก่อน ปล่อยมาเถอะนะครับผมก็ ถ้าอยากให้รีวิวตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะผมก็ มารีวิว นี่เดี๋ยวผมจะสอนทำ ไฟท้าย ไม่ให้มันโยกได้อะใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์มาถ้าไม่คอมเมนต์ก็จะทำนะครับก็อยากทำอยู่แล้ว แล้วก็อยู่บล็อกเตี้ยครับสำหรับคนที่อยากทำนะเดี๋ยวผมมาสอน อยู่บล็อกเตี้ยเตี้ยแบบเตี้ยๆเลยนะแบบทรงชิงเนี่ย นะผมก็ กูมินก็ไม่ได้มีอะไรมากผมก็มีประมาณนี้ผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะก็ถ่ายคลิปให้ดูเล่นๆนะผมก็เป็น ทุกเบอร์ตุนให้ดูเล่นๆนะ ก็ รถก็ยังไม่ได้ค่อยได้ล้างนะผมเพราะว่า ไม่มีเวลาเลยนะครับผมก็ สำหรับคนที่ถามนะครับว่า ใส่ถังมิเนียมเนี่ยมันดีไหมก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกนะ สำหรับถังมิเนียมถ้าใครอยากรู้ว่าการใช้งานมันดีไหมข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกนะผม ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาถ้าไม่อยากรู้ก็เดี๋ยวผมก็ทำเหมือนเดิม ไงนะผมก็ น็อตแดงที่ผมไล่มาเพิ่มนะน็อตแดงที่ผมไล่มาเพิ่มก็จะมี นี่ครับผมนี่ ที่ผมรีวิวน็อตแดงไปวันนั้นก็มีตัวนี้น็อตท่อนะครับโอ้ยรีบดำไปขุดมันมา ครับผมแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้สองตัวฝั่งนู้นอีกสองตัวนะครับผม นี้ไฟ1,000 เมตรไฟเชง นะครับผม แล้วก็ไล่น็อตแดงนี้ก็มีอยู่แล้ว น็อตถังน้ำมัน เนี่ยครับก็ นี่อีก2ตัวผม หมุนได้เลยไม่ทันนี่ นะผมก็ตอนนี้2ตัวนะครับผมแล้วก็นี่จานไฟสีแดงเป็ดเลย ครับ โซ่ก็เป็นโซ่ขึ้นสนิมครับยังไม่ได้เปลี่ยนนี่ อีกเส้นหนึ่งอยู่นู่นนะยังไม่ได้มาใส่ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโกเมนทรง1000 เมตรนะครับผม ทรงก็จะโคตรเท่เลย ครับผมแต่ว่าถามว่าผมจะเอาไฟหน้าออกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่อยากเอาออกหรอกเพราะว่า ขี้เกียจนะ แต่ถามว่าอนาคตอาจจะเอาออกก็ได้ ทรงมันได้ช่วงนี้วัยรุ่นเขาทำกันเยอะนะ แต่ว่าผมขี้เกียจ ครับผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับ ระเบิดตูดเวฟนะ สำหรับคนที่ถามว่าเรื่องบูทบูทผมใช้ บูทกี่มิลกี่มิลผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ใช้แบบให้มันพอดีอ่ะใช้ไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่ามันจะพอดีนะครับ ก็ไปหาลองใส่กันดูนะครับแล้วก็อันที่ผมไล่มาเพิ่มนะครับก็จะมี แหวนนะครับผมมีแหวน ไล่เพิ่มเห็นไหมเห็นแหวนไหมแหวนรองชุดสี นะครับผมก็ใส่เพิ่มมา เนี่ย นะครับ ใส่มาเพิ่มมา10ตัวนะ ตรงนี้ก็ใส่ นี่ ใส่มาหมดเลย นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป บอกข้อดีข้อเสียของถังอลูมิเนียมนะว่าถ้าใส่แล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับแล้วก็ โหลดยูบ็อกเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับผมแล้วก็ทำไฟท้ายไม่ให้มันโยกได้ของ LED มันจะโยกได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาสอนว่าทำไงนะครับผม ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ มาแค่ลงคลิปให้ทุกคนดูครับว่าโกมินระเบิดตูดเนี่ยมันก็จะทรงประมาณไหนเท่าไหนยังไงอะไรไงนะครับผมก็ประมาณนี้นะผม สำหรับทรงโกมินทรงเชง1000 เมตรนะครับผม ครับ นี่โคตรเท่ นะครับ ก็ สำหรับสีขาวที่ผมทำพังไปก็ยังไม่ได้ทำใหม่เลย ไม่มีเวลาเลย แล้วผมก็ ประมาณนี้ครับโกเมนทรงเชงทรง1000 เมตรก็ไม่รู้จะเรียกทรงหาเลยทรงระเบิดตูดเหรอ ท้ายระเบิดเลยนั่นแหละนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ